ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์และสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรม เรื่อง ชั่วขณะจิตหนึ่งที่จิตว่างจากกิเลสนานแค่ไหน ซึ่งเป็นโอวาทธรรมขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ จากหนังสือพ่อสอนลูกเล่มที่สิบเอ็ดค่ะ วันหนึ่งถ้าจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง คำว่าชั่วขณะจิตหนึ่งมันแวบเดียวนะ ไม่ถึงนาที ชั่วขณะจิตหนึ่งมันเดี๋ยวเดียว ประมาณไม่ถึงนาที พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีปุตตะ ดูก่อนสารีบุตร บุคคลมีจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่า บุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน ก็รวมความว่าทุกคนเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆ อย่าลืมคือ ประการที่หนึ่ง พอตื่นขึ้นมาปั๊บ นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ก็นึกถึงลมหายใจเข้าออก ขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี นึกถึงลมหายใจเข้าออกก็ดี เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ประการที่สอง ภาวนาตาม ถ้ารู้คำภาวนาจิตว่างจากกิเลส ประการที่สาม ถ้าจิตเป็นสุขนิดหน่อย ตั้งใจตัดสินใจอธิษฐานบารมีว่า หากเราจะตั้งตายจากชาตินี้ ขอตายเป็นชาติสุดท้าย ขึ้นชื่อว่าการมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป ไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาหรือพรหม เราต้องการนิพพาน เวลานั้น ถ้าภาวนาใช้คำภาวนาว่า นิพพานะสุขัง มากหรือน้อยก็ตาม สักสองสามครั้งก็ได้ ถ้าจิตสบายสบายมีกิจธุระก็ลุกไป ถ้าทำอย่างนี้ทุกวัน ทุกคนจะไม่พ้นปัจจัยของพระนิพพานแน่นอน ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวรในชาติปัจจุบันนี้ สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ